สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมสุภสิงห์อริยสิงห์ครับ
และดิฉันการ์ตูนสุกุลตามิศรัทธาค่ะ พบกับเราสองคนในรายการสูงวัยวาไรตี้ค่ะ
รายการที่จะช่วยคุณออกแบบชีวิตก้าวสู่ Smart Life ไปด้วยกันนะครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ทางช่อง ALTV หมายเลขสี่นะคะ หรือสามารถรับชมออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ALTV ดอท ที วี ค่ะ
สำหรับวันนี้บอกได้เลยว่าพิเศษจริงๆนะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการดูแลอวัยวะที่สำคัญที่สุดในร่างกายของเรานั่นก็คือหัวใจนั่นเองครับ
เริ่มต้นด้วยการพาคุณผู้ชมนะคะ ไปปั่นจักรยานกับแก๊งนางฟ้าสาวสวย ที่จะพาเที่ยวทั่วกรุงเทพมหานครให้หัวใจพองโตค่ะ จากนั้นนะคะมาดู ห้า สัญญาณเตือนที่อาจจะบอกว่าหัวใจของคุณกำลังเต้นผิดจังหวะอยู่ค่ะ
ต่อกันด้วยเรื่องราวของการผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
และมาปิดท้ายกันด้วยการฝึกหายใจให้นอนหลับฝันดีกับอาจารย์ป๊อปนะคะ พบกับเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้ในสูงวัยวาไรตี้ค่ะ
Feel Good วันนี้นะครับพูดถึงเรื่องการออกกำลังกายซึ่งมีด้วยกันหลากหลายวิธีที่จะทำให้ร่างกายของเรานั้นแข็งแรงแต่ในวันนี้นะครับการออกกำลังกายจะมาพร้อมๆกับการท่องเที่ยวเมืองหลวงอย่างกรุงเทพมหานครด้วยการขี่จักรยานนั่นเองครับ
โดยมีเหล่าสาวสวยแก๊งนางฟ้านะคะ ที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับสีสันของกรุงเทพมหานคร ในแบบที่คุณอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนค่ะ
ไปชมพร้อมกันเลยครับ
สถานที่บางที่เราผ่านมันทุกวัน แต่เราไม่เคยได้หยุดมองมันจริงๆสักครั้ง วันนี้เราได้มีโอกาสสัมผัส เราจึงได้พบกับความงามที่เรามองข้ามมาตลอด มันทำให้เราเข้าใจว่า ทุกอย่างล้วนมีหลายมุม รอให้เราเข้าไปค้นหา ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่คุ้นเคยก็ตาม
โอ้โห สวยเลยจริงๆนะครับเนี่ย
โอ้โหซาบซึ้งในวิวทิวทัศน์ของกรุงเทพมหานครขนาดนั้นเลยเหรอคะ
แก๊งนางฟ้าสวยเอาวิวทิวทัศน์ก็สวยเหมือนกันนะครับ
แหม
เห็นแล้วก็อยากจะปั่นจักรยานซื้อจักรยานมาปั่นร่วมด้วยเลยนะฮะ
ดีเลยค่ะคุณเดียวเพราะว่าการปั่นจักรยานนะคะเขาว่ากันว่าจะทำให้ร่างกายแข็งแรงหัวใจแข็งแรงนะคะแล้วก็ลดความเสี่ยงจากโรคเรื้อรังต่างๆด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับ แต่จริงๆแล้วผมว่าไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายแบบวิธีไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็ช่วยให้ร่างกายของเรานั้นแข็งแรงได้ด้วยจริงๆนะครับ แต่การปั่นจักรยานเที่ยวไปกับแก๊งนางฟ้านี่ต้องบอกว่าโอ้โห ฟินแน่นอนนะครับ ฟินแล้วก็แบบ Amazing Thailand ด้วยนะจ๊ะ
ถูกต้องแล้วค่ะคุณเดียว
โอ้โหทำไมจะต้องตะโกนกันด้วยล่ะครับเนี่ย
ตอนนี้ตุนกำลังทดสอบอยู่ค่ะคุณเดียวเพราะว่าได้ความรู้ใหม่มานะคะว่าบางทีที่คุณเดียวเคยได้ยินไหมบอกว่าเจอคนหน้าตาดีแล้วรู้สึกใจมันสั่นๆนะคะหรือว่าเจอคนพูดเสียงดังเนี่ยตกใจนะคะรู้สึกใจสั่นจริงๆแล้วอาจจะเป็นสัญญาณของความผิดปกติก็ได้ค่ะ
คือแบบเจอคนหน้าตาดีแล้วใจสั่นถูกไหมอันนี้คือแบบสั่นตลอดเลยนะเวลาแบบอยู่หน้ากระจกตัวเองเนี่ย
ใช่ อือหื มโอเคค่ะคุณผู้ชมค่ะแบบนี้นะคะขอแนะนำให้คุณเดียวไปพบคุณหมอแล้วนะคะเพราะว่าอาการใจสั่นเนี่ยอาจจะเป็นสัญญาณเตือนของโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะก็ได้นะคะที่ในปัจจุบันพบว่ามีผู้ป่วยโรคภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ยเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะผู้ที่มีอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะคุณหมอแนะนำว่าเราควรจะต้องตรวจเช็คภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะทุกปีค่ะ
โอ้โห น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับ ถ้าอย่างนั้นนะครับเราไปฟังคำแนะนำจากคุณหมอกันเลยดีกว่าครับ
เจอคนหน้าตาดีแล้วใจสั่น คนพูดเสียงดังหน่อยตกใจใจสั่นอย่างเงี้ย จริงๆมันเป็นความผิดปกติ ถ้าเรารู้สึกว่าใจสั่น เพราะปกติหัวใจเราเต้นตลอดเวลาอยู่แล้ว เราจะไม่รู้ว่าหัวใจเราเต้น พวกนี้อย่ามองข้าม เพราะว่าบางทีมันอาจจะเป็นอาการใจสั่นที่เราควรจะต้องทำการรักษาหรือหาการวินิจฉัยเพิ่มเติมด้วย ภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ยก็คือการที่หัวใจเนี่ยสูญเสียการเต้นของหัวใจก็อาจจะมีเต้นเร็วหรือว่าเต้นช้าก็ได้ เราก็จะแบ่งง่ายๆออกเป็นสี่ประเภท ก็อันแรกก็คือหัวใจเต้นเร็ว อันที่สองก็คือหัวใจเต้นช้า อันที่สามก็คือหัวใจเต้นไม่ตรงจังหวะ หรือบางทีเราจะเรียกว่าหัวใจเต้นพลิ้ว สุดท้ายคือภาวะที่หัวใจหยุดเต้นก็เป็นสี่ประเภท ก็คือในหนึ่งวันเนี่ยหัวใจจะเต้นประมาณ หนึ่งแสน ครั้ง โดยปกติแล้วในหนึ่งนาทีเนี่ยจะเต้นประมาณ หกสิบถึงหนึ่งร้อย ครั้ง ถ้าเกิดว่าเต้นเกินหนึ่งร้อยครั้งก็ถือว่าหัวใจเต้นเร็ว เต้นต่ำกว่าหกสิบครั้งก็ถือว่าหัวใจเต้นช้า คือถ้าเราออกกำลังกายมันเป็นการตอบสนองร่างกายหรือ physiologic response อยู่แล้วว่าหัวใจต้องเต้นเร็วขึ้น แต่ว่าถ้าเกิดเวลาเราออกกำลังกายแล้วหัวใจเต้นช้าหรือว่าไม่ได้เต้นเร็วขึ้นอันนี้ถือว่าผิดปกติ แต่ก็มีในบางกรณีเช่นเขาเป็นนักวิ่งมาราธอนพวกนี้ออกกำลังกายมาเป็นเวลานาน เวลาที่ไปวิ่งก็อาจจะเต้นปกติได้ อาการของหัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ยจริงๆแล้วคือบางทีมันแยกไปทั้งเร็วและช้ามีอาการบางครั้งอาจจะไม่ต่างกัน เช่นหัวใจเต้นเร็วเนี่ยบางทีเราจะรู้สึกใจสั่นหรือว่าเหนื่อยง่ายบางทีอาจจะรู้สึกมีอะไรมากระตุกตรงหน้าอกมีเจ็บจี๊ดๆตรงหน้าอกได้ ซึ่งเช่นกันถ้าบางคนเต้นช้าก็อาจจะมีอาการเหมือนหน้ามืดเวียนหัวเป็นลมอะไรเงี้ยหรือหมดสติ ส่วนอย่างภาวะที่หัวใจเต้นพลิ้วบางคนจะมาด้วยอาการเพลียๆไม่มีแรงหรืออาจจะมาด้วยอาการแขนขาอ่อนแรงซึ่งเป็นภาวะแทรกซ้อนของหัวใจเต้นพลิ้วก็ได้ วิธีการวินิจฉัยหัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ยอันแรกก็คือการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจหรือที่เรียกว่า electrocardiogram หรือ อี ซี จี นั่นเอง ตัวนี้เราจะตรวจมันเป็น real time ก็คือตรวจแป๊บเดียวยังไม่ถึงหนึ่งนาทีก็ตรวจเสร็จละค่าใช้จ่ายก็ไม่แพงถ้าโรงพยาบาลรัฐบาลก็สักสามร้อยบาทตัวนี้ก็เป็นอะไรที่แนะนำแล้วก็ในคนที่อายุเกิน สี่สิบ ปีขึ้นไปหมอแนะนำว่าควรจะเช็คเป็นประจำทุกปีปีละหนึ่งครั้งอันต่อมาที่เราจะตรวจเนาะก็จะเป็นเรื่องของการตรวจ Holter Monitoring ก็คือการติดเหมือน อี ซี จี เนี่ยไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยให้คนไข้กลับบ้านไปด้วยตัวนี้ก็จะมีคุณหมอคอยมาเช็คในเครื่องให้ว่าใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยเรามีภาวะหัวใจเต้นผิดปกติเท่าไหร่เป็นแบบไหนช้าหรือว่าเร็วหรือว่าเต้นผิดจังหวะอันที่สามก็คือในเคสที่ คิดว่ามีความผิดปกติอาจจะทำเรื่องของ exercise stress test หรือการทดสอบสมรรถภาพ ถ้าในบางคนที่ออกกำลังกายแต่หัวใจเต้นช้าเนี่ย อันนี้ถือว่าผิดปกติ อันที่สี่ อันนี้ค่อนข้างรุนแรงนิดนึงหรือ invasive เขาเรียกว่า loop recorder เราจะฝังเครื่อง record หัวใจเนี่ยไว้ใต้ผิวหนัง ถ้าเกิดสมมุติมีความผิดปกติ เราก็จะเอาออกมาดูได้ ในกรณีนี้จะแนะนำให้ทำก็ต่อเมื่อไม่ได้มีอาการทุกวัน นานๆเป็นครั้งหนึ่งอาจจะติดตัวนี้ สุดท้ายก็คือเป็นการทำอัลตราซาวด์หัวใจ หรือที่เรียกว่า echocardiography พวกนี้ก็จะสามารถหาโรคที่เราสามารถจะป้องกันได้ อย่างเช่นในบางโรคอาจจะมีผนังหัวใจหนาผิดปกติ พวกนี้ก็จะมีภาวะหัวใจผิดปกติได้ค่ะ ก็ประมาณห้าอย่างเนี่ยที่เราใช้กัน ถ้าเรามีโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง หรือเรามีภาวะการนอนกรนหรือ obstructive sleep apnea พวกนี้มีความเสี่ยงที่เราจะกลายเป็นเรื่องของภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะได้ เราก็ควรอย่างน้อยเนี่ยมาพบแพทย์แล้วก็ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจดูก่อน แต่ในบางกลุ่มที่น่าเห็นใจก็คือไม่มีอาการก็อาจจะบอกยากนิดนึงค่ะ ถ้าคุณมีปัญหาสุขภาพอย่าลืมมาพบหมอกันนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณเดียวใจสั่นอยู่หรือเปล่าคะ
โอ้กำลังเนี่ยฮะตรวจเช็คอยู่ว่าการเต้นของหัวใจนี้ปกติดีหรือเปล่านะครับก็ปกติดีอยู่ฮะ
โอ้งั้นโล่งใจเลยนะคะ เพราะมีคนบอกนะคะว่าโรคหัวใจเนี่ยดูแล้วธรรมดาธรรมดานะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีความละเอียดแล้วก็ซับซ้อนมากเลยทีเดียวค่ะ อย่างเช่นเรื่องของปัญหาลิ้นหัวใจเอออร์ติกนะคะ ซึ่งเป็นลิ้นหัวใจที่กั้นระหว่างหัวใจห้องล่างซ้ายกับหลอดเลือดแดงใหญ่เอออร์ต้าค่ะ
และลิ้นหัวใจเอเออร์ติกนี่เองนะครับผมที่จะช่วยป้องกันการไหลย้อนกลับของเลือดเข้ามายังหัวใจได้นะครับหากว่าเกิดอาการตีบอันนี้อาจจะมีโอกาสให้เสียชีวิตได้เลยครับ
แล้ววันนี้นะคะตุนจะพาไปฟังเรื่องราวความรู้เกี่ยวกับการผ่าตัดลิ้นหัวใจเอออร์ติกโดยไม่ต้องผ่าตัดเปิดหน้าอกแบบเดิมๆจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
ปัจจุบันความก้าวหน้าทางการแพทย์ทำให้คนเรามีอายุที่ยืนยาวมากขึ้นทำให้กลุ่มของประชากรผู้สูงอายุมีอัตราเพิ่มแต่คุณรู้หรือไม่ครับว่าโรคบางโรคก็เป็นภัยเงียบที่มากับชีวิตที่ยืนยาวเช่นกันนั่นก็คือโรคลิ้นหัวใจเอออร์ติกตีบการรักษาโรคลิ้นหัวใจเอออร์ติกตีบในอดีตนั้นจะต้องทำการผ่าตัดเพื่อเปลี่ยนลิ้นหัวใจซึ่งอาจจะมีความเสี่ยงสูงในบางครั้งโดยเฉพาะเกิดกับคนไข้ที่เป็นผู้สูงอายุแต่ในปัจจุบันนี้การเปลี่ยนลิ้นหัวใจเอออร์ติกตีบสามารถทำได้โดยไม่ต้องทำการผ่าตัดในวันนี้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญจะเป็นผู้มาให้ข้อมูลความรู้กับเราครับว่าการเปลี่ยนลิ้นหัวใจเอออร์ติกตีบโดยไม่ต้องผ่าตัดเป็นอย่างไรและมีผลดีต่อผู้ป่วยอย่างไรบ้างครับ
ลิ้นหัวใจเอออร์ติกก็เป็นลิ้นหัวใจลิ้นหนึ่งในสี่ลิ้นที่ คนเราทุกคนมีนะครับ เป็นลิ้นที่กั้นอยู่ระหว่างหัวใจห้องล่างซ้ายกับหลอดเลือดใหญ่ ลิ้นเอออร์ติกถ้าจะคิดง่ายๆ ก็จะเหมือนประตูน้ำที่กั้นระหว่างหัวใจห้องล่างซ้ายนะครับ ก่อนที่หัวใจห้องล่างซ้ายเนี่ยจะบีบเลือดไปเลี้ยงร่างกาย ทีนี้เมื่อคนเราอายุมากขึ้นเนี่ยลิ้นหัวใจลิ้นนี้เนี่ยก็จะค่อยๆเสื่อมถอยลงมีหินปูนมาเกาะ ในที่สุดบานลิ้นอันเนี้ยก็จะเปิดได้ไม่ปกติเหมือนตอนเราหนุ่มๆปกติแล้วลิ้นก็จะเปิดได้เต็มที่แบบนี้นะครับพอมันมีหินปูนมาเกาะมันก็จะเปิดได้น้อยลงเราก็เรียกง่ายๆว่าลิ้นหัวใจตีบนั่นเองเวลามันเป็นมากขึ้นเนี่ย ลิ้นมันก็จะแทบไม่เปิดเลย เหมือนเปิดได้น้อยมากนะครับเลือดก็จะไหลออกไปเลี้ยงร่างกายได้ไม่พอคนไข้ก็จะเริ่มมีอาการอาการที่เวลาทำอะไรแล้วเหนื่อยง่ายมีภาวะที่เราเรียกว่าหัวใจล้มเหลวหรือน้ำท่วมปอด บางคนก็จะมีอาการแน่นหน้าอกเวลาออกกำลังหรือออกแรง บางคนก็จะมีอาการคล้ายๆหน้ามืดจะเป็นลมเวลาออกกำลังหรือออกแรงที่สำคัญก็คือโรคนี้ในช่วงแรกๆที่ลิ้นหัวใจตีบมากนั้นเนี่ยคนส่วนใหญ่จะยังไม่มีอาการเหมือนเป็นภัยเงียบนั่นเอง หลายคนก็จะไปตรวจพบได้โดยบังเอิญเวลาไปหาแพทย์แล้วก็แพทย์เอาที่ฟังหัวใจนั่นอะฟังหัวใจแล้วได้ยินเสียงผิดปกติถึงได้สงสัยว่ามีภาวะนี้โรคนี้ไม่มียารักษานะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยการรักษาก็คือจะต้องผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจเพื่อให้คนไข้ได้รับลิ้นหัวใจบานใหม่เข้าไป นะครับข้อจำกัดของการรักษาด้วยการผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจเนี่ยก็คือว่าโรคนี้เนี่ยมักเป็นในคนสูงอายุตั้งแต่อายุ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ปีขึ้นไปดังนั้นคนไข้หลายคนเนี่ยก็จะมีโรคประจำตัวเยอะ มีภาวะอื่นๆที่ทำให้การผ่าตัดใหญ่เนี่ยมีความเสี่ยงสูงขึ้นถึงสูงมากจนบางครั้งเนี่ยไม่สามารถที่จะได้รับการผ่าตัดได้อย่างปลอดภัยปัจจุบันก็จะมีเทคโนโลยีในการเปลี่ยนลิ้นหัวใจเอออร์ติกเนี้ยโดยไม่ต้องผ่าตัดใหญ่เหมือนสมัยก่อนมีชื่อย่อๆว่าทาวีหรือทาเวอร์ ก็เป็นการเปลี่ยนลิ้นหัวใจผ่านสายสวนซึ่งสายสวนเนี้ยก็จะท่อเล็กๆแล้วก็สอดเข้าทางเส้นเลือดใหญ่ที่ต้นขาลิ้นหัวใจก็ถูกสอดผ่านทางท่อนี้แล้วก็ไปสวมแทนที่ลิ้นหัวใจเดิมนี่ก็จะเป็นตัวอย่างลิ้นหัวใจชนิดหนึ่งที่สอดผ่านทางท่อขึ้นมาจากต้นขานะครับเสร็จแล้วมันก็จะลงมาแล้วก็มาสวมอยู่ตรงตำแหน่งลิ้นหัวใจเดิมที่เคยตีบอยู่นะครับ การรักษาด้วยวิธีทาวีนี้นะครับต้องทำกันเป็นทีมโครงการทาวีของจุฬานั้นจะไม่ประสบความสำเร็จเหมือนที่เป็นอยู่ทุกวันนี้เลยถ้าปราศจากทีมที่ดีนะครับซึ่งประกอบด้วยอายุรแพทย์มัณฑนากรหัวใจและหลอดเลือดศัลยแพทย์หัวใจรังสีแพทย์และอายุรแพทย์หัวใจผู้เชี่ยวชาญเรื่องการถ่ายภาพหัวใจวิสัญญีแพทย์และทีมพยาบาลห้องสวนหัวใจห้องผ่าตัดหอผู้ป่วยหนักโรคหัวใจและทีมประสานงานทั้งหลาย ข้อดีของการรักษาด้วยวิธีใหม่ที่เรียกทาวีเนี่ยนะครับไม่ต้องมีแผลผ่าตัดใหญ่ที่หน้าอก อีกประการหนึ่งก็คือ คนไข้ไม่ต้องดมยาสลบ เราใช้การฉีดยาชาเฉพาะที่ร่วมกับการให้ยาให้คนไข้นะพอที่จะหลับไประหว่างทำ ดังนั้นการฟื้นตัวก็จะยิ่งเร็วขึ้นไปอีกนะครับไม่มีความเสี่ยงจากการให้ยาสลบคนไข้ก็จะกลับบ้านได้เร็วขึ้นภายในเวลาไม่กี่วันแล้วก็กลับไปใช้ชีวิตปกติได้เร็วขึ้นเช่นเดียวกันผู้ป่วยที่แพทย์สงสัยนะครับหรือวินิจฉัยแล้วว่าเป็นโรคนี้ควรหาทางมารับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผ่าตัดวิธีดั้งเดิมก็ตามหรือการเปลี่ยนลิ้นผ่านทางท่อสายสวนด้วยวิธีใหม่ก็ตามนะครับที่สามารถทำได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ปลอดภัย จากสถิติของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับการรักษาด้วยวิธีใหม่นี้เนี่ยเราก็พบว่าได้ผลเทียบเคียงกันกับการรักษาด้วยวิธีเดิมคือวิธีการผ่าตัด คนไข้สามารถมีชีวิตยืนยาวได้เหมือนปกตินะครับแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับครอบครัวและลูกหลานต่อไปได้อีกนาน เหมือนได้หัวใจดวงใหม่นั่นเองนะครับสำหรับผู้ที่สนใจที่จะหาความรู้เพิ่มเติม สำหรับการรักษาใหม่นี้นะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของศูนย์โรคหัวใจโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับหรือหากต้องการพบแพทย์เนี่ยสามารถติดต่อได้ที่ตึกภปรชั้นล่าง โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย
จะเห็นได้ว่าในปัจจุบันมีการนำเทคโนโลยีแบบใหม่เข้ามาใช้รักษาผู้ป่วยโรคลิ้นหัวใจเอออร์ติกตีบโดยไม่ต้องผ่าตัดซึ่งช่วยลดความเสี่ยงในการรักษาเพราะฉะนั้นหากตรวจพบว่าตนเองป่วยก็อย่าเพิ่งตกใจหรือเสียกำลังใจไปนะครับที่สำคัญคือควรศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจและให้ความร่วมมือกับแพทย์ในการรักษาเพียงเท่านี้ไม่ว่าคุณจะป่วยเป็นโรคอะไรก็ไม่ยากเกินรับมือครับ ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย
โอ้โห ถือเป็นเทคโนโลยีการผ่าตัดที่ทันสมัยมากๆเลยนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนการผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจจะต้องมีการแบบผ่าตัดแบบเปิดทรวงอกเท่านั้นคุณตูน
ใช่แล้วค่ะ และการผ่าตัดแบบนี้นะคะ ยังสามารถช่วยลดผลข้างเคียงหรือว่าผลแทรกซ้อนจากการผ่าตัดแบบเดิมๆได้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะ
ใช่แล้วครับ แต่ถ้าให้ดีนะครับ การทานอาหารที่ถูกสุขลักษณะนะครับผม การออกกำลังกายอย่างถูกต้องนะครับ รวมถึงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเอง น่าจะเป็นการดูแลหัวใจของตัวเองได้ดีที่สุดนั่นเองครับ
นั่นก็เรียกว่าเป็นสุดยอดของการดูแลตัวเองแล้วล่ะค่ะคนเดียว
ใช่แล้วครับผม มีคนบอกนะครับ พออายุมากขึ้นนะครับ หรือว่าวัยกลางคนนะครับ จะพบเจอกับปัญหาที่นอนไม่หลับนั่นเอง คุณตูนนี่เป็นบ่อยหรือเปล่าฮะ
อืมก็เริ่มเริ่มมีแล้วเหมือนกันนะคะ สมัยก่อนตอนอายุน้อยกว่านี้นะคะ หัวถึงหมอนปุ๊บนี่หลับเลย แต่สมัยนี้นะคะ โอ้โห กว่าจะนอนหลับนะ ก็ใช้เวลานานแล้วนะ บางทีนอนหลับนะคะ ก็รู้สึกหลับไม่ลึก หลับไม่สนิทอะไรแบบนี้คนเดียวตื่นขึ้นมาไม่ค่อยสดชื่นบางทีก็เป็นเหมือนกันค่ะ
เอาไม่เป็นไรนะครับ วันนี้เรามีเคล็ดลับนะครับในการหายใจให้นอนหลับดีกับอาจารย์ป๊อปมาฝากกันนะครับผม ไปหายใจพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
Smart City สูงวัยอย่างสง่าและอารมณ์ดีกับอาจารย์ป๊อปนักกิจกรรมบำบัดอารมณ์ดีวันนี้เรามาทำกิจกรรมฝึกหายใจให้หลับดีเพื่อผู้สูงวัยจะได้มีอารมณ์ดีก่อนเข้านอนครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มฝึกหายใจกันนะครับก่อนอื่นเราต้องเหยียดขาไปให้สบายๆครับครับท่านผู้ชมทางบ้านครับเราสามารถเอาเบาะนะครับมาลองตรงนี้ได้นะครับเพื่อจะได้ให้นั่งได้สบายครับเอาละครับดูนะครับเราจะเริ่มดูนะครับที่นิ้วเท้าเรานะครับเราหายใจเข้านะครับ
ค่ะ ครับ
กระดกเท้าขึ้นแล้วกั้นไว้แล้วก็เป่าลมทางปากยาวๆ ให้ได้ยินเสียงเลยนะครับคุณยายเกสหายใจเข้า ต่อไปเป็นท่าที่สองนะครับท่าที่สองเราเปิดมือครับเอานิ้วโป้งแตะนิ้วชี้ครับเพื่อให้สมองเขาได้รู้ว่าเดี๋ยวเราจะหลับฝันดีนะครับเอาละมาแตะตรงนี้ขาหนีบนะครับหายใจเข้าลึกๆหลับตาทำสมาธิค้างไว้แล้วก็เป่าลมออกทางปากยาวๆ หายใจเข้าลึกๆตัวตรง ค้างไว้เป่าลมออกทางปากยาวๆ คราวนี้ต่อไปนะครับเราจะไม่หลับตาแล้วนะครับเราจะลืมตาเอานิ้วแบบนี้นะครับเราจะให้แตะบริเวณลำไส้กดลงไปครับหายใจเข้าลืมตากดลงไปหายใจเข้า ค้างไว้แล้วเป่าลม หายใจเข้าลึกๆกดลงไปที่หน้าท้องและเป่าลม รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ดีค่ะรู้สึกสดชื่นค่ะ
สดชื่นเนาะถ้าทำไปเรื่อยๆมันจะผ่อนคลายให้เราคิดน้อยๆแล้วก็จะได้นอนหลับดีนะครับต่อไปเราจะท้าทายคุณยายโดยสวดมนต์ภาวนาเป็นภาษาที่สมองไม่คุ้นเคยนะร้อยแปดจบนะครับ
ค่ะ
โดยให้มองไฟสีส้มสิบวินาทีนะครับให้สมองได้จดจำดูนะครับแต่ว่าให้เราใช้มือผมก็จะโอมานีปัจเมหุ่มให้สัมผัสและรู้สึกว่านี่คือรอบที่สอง สาม สี่ ห้าไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
คุณยายพร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
มองสีส้มครับ หลับตาครับ สวดมนต์ภาวนาจนถึงร้อยแปดช้าๆนะครับเริ่มครับ
โอมมณี
ปัจเม
ปัจเม
หุ่ม
โอม
โอ
โอ
ม
มณี
มานี ปัจเม หุ โอมกิจกรรมฝึกหายใจให้หลับดีเป็นกิจกรรมที่ทั่วโลกนะครับใช้คำว่า mindfulness breathing relaxation นั่นหมายถึงว่าให้เราผ่อนคลายด้วยการหายใจอย่างมีสติเราจะเริ่มจากการที่เราได้เหยียดขาสบายๆในท่านั่งจากนั้นมีการขยับข้อต่อโดยเฉพาะที่ข้อเท้าหายใจเข้าหายใจออกเป่าลมยาวๆสักสามครั้ง ต่อด้วยโยคะมือในระดับที่เป็นขาหนีบที่ลำไส้แล้วก็สวดมนต์ภาวนาจะทำให้เสียงเข้าหูซ้ายกับหูขวาได้เท่าๆกันการที่เราได้สวดมนต์ภาวนาและทำโยคะมือจะทำให้พื้นที่สมองได้ผ่อนคลายและก็นอนหลับดีครับความท้าทายที่เราใส่เข้าไปในการฝึกหายใจให้หลับดีคือการใช้แสงสีส้มทำให้สมองจำสีส้มซึ่งเป็นสีในทางจิตวิทยาคือสีที่ตื่นตัวและผ่อนคลายทันทีเป็นสัญญาณเตือนให้สมองของเราเริ่มรู้แล้วว่าคุณจะต้องหลับสบายนะเมื่อมองแสงสีส้มเทคนิคการสวดมนต์เป็นภาษาที่ไม่รู้เรื่องพอเราสวดภาวนาด้วยเสียงที่ไพเราะช้าๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆร้อยแปดจบร้อยแปดจบก็คือร้อยแปดอารมณ์นะครับซึ่งในสมองเก็บความทรงจำเรื่องอารมณ์ไว้ร้อยแปดอารมณ์ดังนั้นค่อยๆคลี่ออกคลี่ออกอารมณ์ที่ไม่ดีให้เป็นบวกนะบวกนะก็จะผ่อนคลายอย่างมีระบบขึ้นเชิญชวนทุกท่านนะครับเป็นกิจกรรมง่ายๆที่ทำให้ผู้สูงวัยหลับได้สบายอารมณ์ก็จะดีขึ้นครับ
มาถึงช่วง Keep Going เพราะชีวิตต้องไปต่อในวันนี้นะครับมีคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับที่ชื่อเรื่องว่าเป็นห่วงนะของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าสสสมาฝากทุกคนกันครับ
นี่ มีอะไรจะบอก
ใส่หน้ากากด้วยนะ
สบายดี พักผ่อนเยอะๆนะ
เย็นนี้พาไปวิ่งหน่อยดิ เทคแคร์นะ
อย่าลืมล้างมือล่ะ
แอกนอสเป็นห่วง อยากให้คุณผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
โอ้โห คลิปนี้ส่วนตัวผมชอบนะ ดูแล้วแบบตั้งใจดูแล้วแบบมีความหมายลึกซึ้งเลยทีเดียวนะครับ ที่ชื่อเรื่องว่าเป็นห่วงนะนะครับ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่รายการสูงวัยวาไรตี้นำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันในวันนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการสูงวัยวาไรตี้ได้เป็นประจำทางช่อง ALTV หมายเลขสี่หรือสามารถรับชมออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ALTV ดอท ที วี ค่ะ
วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ